แป๊บแป๊บเอ้ยฮัลโหล
เหรอโอเชียเขาจะร้องไห้เขากลัวเจ็บอีกเป็นอะไรเขาเลยให้โทรหา
ไม่เป็นอะไรแต่แบบดูเลยคือยังไลฟ์สดอยู่เลยแล้วเล่นเกมอยู่อ่ะแล้วมันก็มีเสียงคนแบบเหมือนที่โอเชียนแบบแต่โอเชียนเนี่ยจะกดติ้งหน่องติ้งหน่องใช่ไหมบ้านใหม่กูเนี่ยนะถ้ามองจากในเว็บแคมกูอะไปทางตรงนู้นเดิมทีอ่ะไอ้ตรงซอกเนี้ยมันจะมีประตูเว้ยแล้วก็จะเป็นพื้นที่โล่งนอกเป็นแบบเหมือนใต้ถุนบ้านอ่ะแต่เป็นบ้านปูนอ่ะฮะทีนี้ตอนเนี้ยเปลี่ยนใหม่แล้วไอ้ไอ้พื้นที่ใต้ถุนบ้านเนี่ยตีปิดหมดเลย
ครับ อ่า อ่าฮะ
แล้วก็เอาประตูจากห้องคอมเนี่ยที่เดิมที่อยู่ตรงซอกเนี้ยย้ายไปอยู่ข้างหน้าตรงนู้นเลยแล้วก็ติดหน้าต่างเข้าไปเป็นห้องใหญ่ๆห้องหนึ่งทีนี้ไอ้ประตูเนี้ยมันก็จะเป็นประตูเปิดล็อก
ครับ
password ด้วยนิ้วกับรหัสเมื่อกี้กู stream เกมนี้อยู่กำลังทำภารกิจเพลินๆเลยเดินไล่ side quest แบบเจอใครฟันดะเลยอยู่ๆเว้ยประตูแม่งก็มีเสียงคนกด password แต่มันไม่ได้กดแบบตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด อะไรเงียบไปมันกดแบบตุ๊ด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 อยู่อย่างเงี้ยกูได้ยินปุ๊บแม่งก็ยังกดเว้ยตุ๊ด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 ใช่ละเสียงชัดเลยไม่ได้เสียงจากในเกมแล้วกูก็เดินออกไปดูตรงตรงนี้เลยทางกล่องกูยืนตรงตรงนี้เลยก็คือมองไปก็เห็นประตูเว้ยเป็นประตูกระจกซึ่งมันก็ไม่มีใครเลยเว้ยกูว่าหลานกูหรือเปล่าแอบแบบแอบกดอะแอบแอบหลังเสาแล้วก็กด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 เพราะว่าหลานกูอะชอบแกล้งกูแบบนี้แต่หลานกูอะจะกดติ้งนอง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 แต่ไอ้เหี้ยเนี่ยคือกด
อ่าฮะอ่าฮะ
password ตุ๊ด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 กูยืนมองมันก็ยังไม่เลิกหยุดมันยังไม่หยุดกดนะเว้ยมันก็ยังตุ๊ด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 อยู่กูเดินไปจนถึงหน้าประตูหน้าประตูเลยนะเว้ยในระหว่างที่มันมีเสียงกดตุ๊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 ดอะกูยืนอยู่หน้าประตูหน้าประตูกระจกไม่มีใครกดในระหว่างที่มันกดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอยู่อะกูลองเปิดปิดประตูเว้ยเปิดปิดล็อกอะเปิดล็อกปิดล็อกมันก็ยังไม่เงียบเว้ยแล้วมันก็ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแล้วมันก็หายไปเลยเว้ยหายไปเลยแบบจนถึงตอนเนี้ยไอประตูเฮี้ยนเนี่ยกูใช้มาสามปีสี่ปีแล้วมันเคยมีแค่แบตจะหมดก็คือจะถ่านอ่อนจะแบบเปิดช้าพูดช้าแบบปกติถ้าถ่านจะแบบ unlock ล็อกแต่ถ้าเกิดแบบจะหมดอย่างเงี้ย unlock ล็อกมันจะช้าเว้ยแล้วตัวตัวหมุนเปิดปิดล็อกมันก็จะช้าตาม
จะหน่วงมันจะหน่วง
ใช่แต่อันนี้คือมันแบบเหมือนพลังงานมันเต็มอ่ะเต็มจนล้นล้นแบบล้น over อะ
แล้วกดหนักไหม
ยาวรูรัวตุ๊ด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 
ไม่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 เวลาเวลาเวลาตามีกด password
ไม่ไม่แบบเออผมกด password อ่ะผมไม่กดเพราะว่าผมใช้ล็อกล็อกในนิ้วมือปลดล็อกเอา
ไม่ไม่ไม่ผมผมกำลังสื่อถึงว่า daily use ของตามีอะก็คือจะ
ไม่ปลดล็อกปลดล็อกอย่างเดียวนิ้วมือนิ้วมือนิ้วมือ
กด อืมมีมีใครใช้นิ้วกดบ้าง
มีแค่หลานกูคนเดียวติ้งหนอง
แล้วเพราะว่าเพราะว่าอันนี้อันนี้พูดในอันนี้ผมก็เชื่อเรื่องของวิญญาณนะแต่ว่าก็เคยมีประสบการณ์เรื่องของกลอนประตูที่เป็นระบบ password การสแกนนิ้วมือพอสมควรบ้านที่สกลนครนะครับก็คือเวลาเราจะเข้าสแกนนิ้วมือใช่ไหมทีเนี้ยก็คือว่าเรากด force มันอะเวลาไอ้ตัวแผงอะด้านหน้าถ้าเกิดอายุมันเยอะมากๆครับหมายว่าแผงมันแอนมันแอนมากแล้วก็คือไอ้ตัวจุด contact อาจจะค้าง
ไม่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 อันอันนี้แบบไม่แอนไม่อะไรเลยแบบแบบสมบูรณ์เลยเว้ยนนท์
คือถ้า อย่างเช่นของผมอะถ้าเกิดมันขึ้นอะถือว่าเป็น touch screen ใช่ไหมมันไม่เชิง touch screen ขนาดนั้นหรอก ตอนจะมีเลขหนึ่งถึงหนึ่งถึงสี่เหลี่ยมดอกจันใช่ไหม
อืม
แล้วทีเนี้ยตอนที่ผมเป็นอ่ะก็คือไอ้ปุ่มมันจะมี ปุ่มเลขสี่ซึ่งซึ่งรหัสผมมีเลขสี่อยู่หนึ่งตัว แล้วก็คือเวลาผมแบบอารมณ์แบบอารมณ์แบบรีบๆอย่างเงี้ยผมชอบกดรหัสแรง ซึ่งไอ้ตัวเลขเลขสี่อะ
อ่ะ อ่ามันมันเหมือนแป้นแป้นคีย์บอร์ดยางที่มันจะเบิ้ลใช่ไหม
ทีเนี้ย ใช่แล้วทีเนี้ยก็คือว่ามันมันตัวแปรก็คือหนึ่งถ้าเกิดว่ามันนานๆเข้าอะมันไอ้ปุ่มเนี่ยมันค้าง
อ่า
ไอ้ตัวเซ็นเซอร์มันค้างเวลามันตื้อตื้อเสร็จปุ๊บอะผมก็กดเลขซ้ำอีกทีมันจะหายเหมือนว่าแต่ว่ามันก็ไม่แบบจนไปเคลมอะ
อ่า อ่า อืม อืม
มันก็ไม่มีอีกเลยแต่
ทีนี้ถ้าเกิดกูบอกมึงว่าที่บ้านกูไม่มีใครกด password เลยเพราะกด password โดยรหัสนิ้วอย่างเดียว
ก็เป็นไปได้ว่ามีน้ำไหมล่ะ
ไม่มีมันจิ้งจกก็มันก็มีอยู่ตามขอบกำแพงบ้านอะไรเงี้ย
แอนมีจิ้งจกไหม เคยเคยเลือกออกมาแล้วมีไข่จิ้งจกหรือจิ้งจกไหมล่ะ
ไม่มีนะคือกูอะตี scope มาแล้วเว้ยแล้วกูก็คุยกับคนในบ้านแล้วเมื่อกี้คนในบ้านเพิ่งวางสายไปคือมันไม่มีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เว้ยทุกคนตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น